อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวนาเกษตรกรทั้งหลายครับ อ่ะพรุ่งนี้วันที่เก้าแล้วนะครับ ผู้ที่แจ้งเก็บเกี่ยววันที่สิบห้าตุลาคม เงินงวดแรก พรุ่งนี้เอาสมุดเกษตรกรไปอัพดูนะครับ ที่ธนาคารธกสนะครับผม อ่ะ ก็ขอให้พี่น้อง ได้เงิน ทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็ราคาข้าวก็ จะต่ำสักหน่อยเนาะแต่ก็ยังมีเงินประกัน ราคาข้าวให้เราอยู่เนาะอ่ะ ก็คงรอสักหน่อยหน้าข้าวน่าจะ ราคาจะดีขึ้นเนาะ อ่ะขอให้ชาวนาทุกคน ได้ตังค์ทุกคนนะครับ ส่วนงวดที่สองที่สามก็ วันที่สิบไปอัพดูนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ